ที่จังหวัดนครพนมนะคะ มาเบิ่งเรื่องของการบริหารจัดการขยะในชุมชนโดยเฉพาะเพิ่นมีการเปิดรับซื้อขยะรีไซเคิลนะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของธนาคารขยะนั่นเองค่ะ โดยที่วัดพระบาทเวิ้นป่านะคะ ธนาคารขยะองค์กรปกครองส่วนตำบลนะคะ เวิ้นพระบาทนะคะอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off การรับซื้อขยะรีไซเคิลนะคะขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยดำเนินการตามหลักพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดให้มีระบบการจัดการและก็กำจัดขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ได้ โดยการสนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือนนะคะ และการสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน มาใส่ในการจัดการสิ่งปฏิกูลและกะมูลฝอย ภายใต้หลักการ 3R นะคะ ก็คือใส่น้อยใส่ซ้ำนำกลับมาใส่ใหม่รณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจ และก็สร้างจิตสำนึก ให้ประชาชนในทุกพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะลดปริมาณขยะ และก็คัดแยกขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลนะคะ หรือว่าจะไปขายสร้างรายได้สู่ชุมชน และก็พัฒนาสู่การจัดตั้งธนาคารขยะนะคะ Recyclable Waste Bank นะคะ เพื่อเป็นสถานที่รวบรวม และก็รับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน และก็นำรายได้ไปจัดสวัสดิการในสังคมในรูปแบบต่างๆ ให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะอย่างน้อยนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นละหนึ่งแห่งกำหนด Kick Off ขับเคลื่อนธนาคารขยะตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป และก็พิจารณาดำเนินการตามแผนให้แล้วเสร็จภายใน 60 มื้อก็คือ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองค่ะ
โดยจังหวัดนครพนมนะครับก็ได้จัดกิจกรรม Kick Off นะครับในการรับซื้อขยะรีไซเคิลขับเคลื่อนธนาคารขยะนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งพร้อมกันนะครับเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ภายหลังจากได้มีการ Kick Off นะครับการขับเคลื่อนธนาคารขยะดังกล่าวนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดนครพนมเพิ่นก็สามารถขับเคลื่อน และก็จัดตั้งธนาคารขยะได้ครบทุกแห่งกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นจังหวัดในการนำร่องนะฮะนำขยะมา รีไซเคิลเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
ผ่าน 3R นั่นเองนะครับบ่ว่าสิเป็นการใส่น้อยใส่ซ้ำและนำกลับมาใส่ใหม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับทั้งนี้ครับผู้ชมครับก็เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดนครพนม และการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามนะครับหรือ Change for Good นะครับทำให้เกิดธนาคารขยะในพื้นที่จังหวัดนครพนมอย่างเป็นรูปธรรม ประชาชนก็มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เกิดการออมครับ หลังจากนั้นก็สิมีการลดปริมาณขยะในพื้นที่ชุมชนนำซอยลดปัญหาโลกร้อนได้นำเด้ และก็สร้างการเรียนรู้การคัดแยกขยะนะครับพร้อมทั้งปลุกจิตสำนึกที่ดี ให้กับน้องๆเยาวชน และก็ประชาชนในพื้นที่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะครับ คัดแยกขยะบ่ว่าสิเป็นขวดกะเก็บขวดไว้กล่องลังกะเก็บไว้เอามาสั่งขายก็เป็นการที่นำกลับมา
ค่ะ
เปลี่ยนจากขยะเป็นเงินเป็นทองได้เด้พี่กุ้ง
ค่ะ